สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้PONGGY CHANNEL อยากจะชวนเพื่อนๆมาลองทำเครปเค้กองุ่นไซมัสคัสกันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY CHANNEL และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับโดยจะเริ่มจากการทำแป้งเครปกันก่อนเลยครับใช้แป้งเค้ก 65 กรัม น้ำตาลทราย 30 กรัม เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชาแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันดีครับ ต่อไปเราจะใส่ไข่ไก่เบอร์ 2 2 ฟองแล้วตามด้วยกลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชาจากนั้นเราก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีหรือสังเกตว่าหมดเม็ดแป้งและเนื้อแป้งของเรามีความเนียนประมาณนี้ครับแล้วเราก็เติมนมสดลงไป150 กรัมน้ำมันรำข้าว 35 กรัม แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับแล้วเราก็นำแป้งเครปไปกรองสักหนึ่งรอบครับเพื่อให้แป้งเครปของเรามีความเนียนละเอียดยิ่งขึ้นครับแล้วเราก็จะนำแป้งเครปไปพักไว้ในตู้เย็นสักประมาณ 30 นาทีเพื่อให้แป้งเครปของเราเซ็ตตัวดีแล้วเราค่อยนำแป้งเครปมาทอดกันครับ และตอนนี้เราก็พักแป้งเครปจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะนำไปทอดแล้วครับสำหรับกระทะทอดเครปผมใช้ขนาดอยู่ที่ 22 เซนครับแล้วเราก็จะเปิดเตาโดยใช้เป็นไฟอ่อนครับสำหรับกระทะทอดเครปผมจะหยดน้ำมันลงไปสักประมาณ 2-3 หยดแล้วใช้กระดาษทิชชู่เช็ดให้เรียบร้อยครับพอเราสังเกตว่ากระทะเราร้อนแล้วเราก็สามารถทอดเครปได้เลยครับโดยเราจะตักแป้งเครปลงบนกระทะสักประมาณ1/4ถ้วยตวงครับแล้วเราก็ร่อนแป้งเครปให้ทั่วทั้งกระทะเลยครับถ้ามีจุดไหนที่แป้งเครปของเราไปไม่ถึงเพื่อนๆสามารถเติมได้ครับจากนั้นเราก็จะทอดเครปไปเรื่อยๆจนกว่าเครปของเราสุกครับวิธีสังเกตว่าเครปของเราสุกก็คือเนื้อเครปของเราจะพองขึ้นจากตรงกลางมาถึงขอบด้านข้างครับลองใช้ไม้พายเช็คดูก็ได้ครับถ้าไม่มีน้ำเปียกๆแล้วก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยครับพอเราสังเกตว่าแป้งเครปของเราสุกดีแล้วเพื่อนๆก็ใช้ไม้พายค่อยๆแซะขอบด้านข้างจากนั้นเพื่อนๆก็คว่ำแป้งเครปลงบนตะแกรงได้เลยครับแล้วเราก็ทอดเครปต่อไปเรื่อยๆจนแป้งเครปของเราหมดครับสำหรับสูตรนี้จะได้อยู่ที่ประมาณ 6-7 ชิ้นครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้แป้งเครปจำนวนมากกว่านี้เพื่อนๆสามารถคูณสูตรได้เลยครับ และตอนนี้เราก็ทอดแป้งเครปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้แป้งเครปนุ่มๆแบบนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะพักแป้งเครปไว้ให้เย็นสนิทในระหว่างนั้นเดี๋ยวเราไปตีวิปปิ้งครีมกันครับวิปปิ้งครีมพระเอกของเราในวันนี้ผมเลือกใช้เป็น Rich Niagara Farm Fresh Milk Topping ครับปริมาณที่ใช้ในวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 150 กรัม ต้องบอกเลยว่าวิปปิ้งครีมตัวนี้ตีขึ้นฟูง่ายมากและก็มีความหอมนมมากๆครับแล้วเราก็จะเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลไอซิ่ง 15 กรัม เติมกลิ่นวานิลาลงไปประมาณเศษ1/4ช้อนชาครับ ก่อนที่จะเปิดเครื่องตีใช้หัวตะกร้อคนให้ส่วนผสมพอเข้ากันก่อนครับ จากนั้นเราก็เปิดเครื่องตีด้วยสปีดกลาง ค่อยๆตีไปเรื่อยๆจนวิปปิ้งครีมของเราตั้งยอดครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ แล้วเราก็จะได้วิปครีมที่มีความเนียนนุ่มออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปใส่ถุงบีบเตรียมเอาไว้ก่อนแล้วมาประกอบร่างกันครับ โดยเราจะนำแผ่นแป้งเครป2แผ่นมาวางซ้อนกันให้ได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะบีบวิปครีมลงบนแผ่นแป้งเครปที่เราเตรียมเอาไว้ครับ บีบให้ได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ จากนั้นเราก็จะวางเรียงองุ่นไซมัสคัสลงบนวิปครีมตามชอบครับ แล้วเราก็จะพับแป้งเครปด้านข้างทั้งสองข้างให้ได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็จะค่อยๆม้วนเครปเค้กของเราให้ได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ ให้เพื่อนๆค่อยๆม้วนไปข้างหน้าและค่อยๆจัดส่งให้เรียบร้อยครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ ก่อนที่เราจะจัดเสิร์ฟเราก็จะบีบวิปครีมเพื่อตกแต่งหน้าเครปเค้กของเราให้มีความสวยงามยิ่งขึ้นครับ แล้วเราก็ท็อปปิ้งด้วยองุ่นไซมัสคัสตามชอบครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามและทำให้เครปเค้กของเรายิ่งน่ารับประทานยิ่งขึ้นครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเครปเค้กองุ่นไซมัสคัสของเราในวันนี้หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ